สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องคุณป้าเม่าเล่าเรื่องหุ้นค่ะ วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ มนุษย์เงินเดือนกับแก้วสามประการค่ะ วันนี้นะคะคุณป้าเม่าได้บทความนี้จาก เว็บไซต์ เค ที ซิมิโก้ ดอท คอม นะคะ เป็นบทความเรื่องการลงทุนดีที่สุดสำหรับมนุษย์เงินเดือนนะคะ โดยดอกเตอร์นิเวศน์ เหมวชิรวรากรนะคะ บทความนี้ตีพิมพ์เมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันสิบเก้า ในเว็บไซต์ของ เค ที ซิมิโก้ แต่ว่าอันนี้ถ้าคุณป้าเม่าจำไม่ผิดบทความนี้ ดอกเตอร์นิเวศน์เคยเขียนไว้นานมาแล้วนะคะ น่าจะ เป็น สิบ ปีก็ว่าได้ แต่ว่าเป็นบทความที่คุณป้าเม่าเชื่อว่าใช้ได้ในทุกยุคทุกสมัยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าบทความเป็นอย่างไรบ้างค่ะ เรื่องแก้วสามประการนะ การลงทุนดีที่สุดสำหรับมนุษย์เงินเดือนนะ โดยดอกเตอร์นิเวศน์ เหมวชิรวรากรค่ะ ดอกเตอร์นิเวศน์นะคะ ได้บอกว่า สำหรับมนุษย์เงินเดือนที่ไม่ได้มีเงินจากพ่อแม่หรือมีความสามารถพิเศษในการลงทุน สิ่งที่เป็นกลยุทธ์หรือวิธีการลงทุนระยะยาว ดีที่สุดจะเป็นการลงทุนเพื่อการเกษียณ ความเสี่ยงขาดเงินมีน้อยมาก สิ่งที่ต้องทำมีหลักการใหญ่ๆ สามข้อ เป็นเรื่องทำได้ไม่ยาก แต่ต้องอาศัยวินัยและความศรัทธาสูง หลักการสามข้อเรียกว่าเป็นแก้วสามประการของการลงทุน ก็คือ ถ้าหากใครหวังจะรวยหรือประสบความสำเร็จในการลงทุนสูงนั้น เขาจะต้องมีแก้วที่สุกสว่างทั้งสามดวง แก้วดวงที่หนึ่งนะคะ เงินเริ่มต้นค่ะ แก้วดวงแรกคือต้องมีเงินลงทุนเริ่มต้น หรือเงินที่ได้จากแหล่งอื่น นอกเหนือจากเงินจากการลงทุน เช่น จากเงินเดือน เงินพ่อแม่ให้ หรือเงินมรดกเป็นต้น แก้วดวงนี้จะสุกสว่างมากน้อยนั้น บางทีก็ขึ้นอยู่กับโชคชะตา เช่น คนมีพ่อแม่รวย และพ่อแม่แบ่งเงินมาให้ลงทุนมากนั่นเองค่ะ แต่อีกด้านหนึ่ง ความสุขสว่างของแก้ว อาจมากขึ้นได้จากการอดออมของเราเองนั่นคือเราสามารถเพิ่มความสว่างของแก้วเราได้ โดยบริโภคน้อยลง เก็บออมเอามาลงทุนมากขึ้นค่ะ แก้วดวงที่สองนะคะ ผลตอบแทนค่ะ แก้วดวงที่สองคือผลตอบแทนที่เราได้รับจากการลงทุน ความสุขสว่างของแก้วดวงนี้ขึ้นอยู่กับความสามารถในการวิเคราะห์และลงทุนอย่างถูกต้อง ตามทฤษฎีและตามประวัติการลงทุนที่มีการเก็บสถิติมายาวนานนั้น บอกว่าหุ้นให้ผลตอบแทนสูงสุดในบรรดาการลงทุนหลักทั้งหลายในระยะยาว ดังนั้นแก้วดวงนี้จะสุขสว่างได้คงต้องลงทุนในหุ้นเป็นหลัก แก้วดวงที่สาม ระยะเวลาค่ะ แก้วดวงสุดท้ายคือระยะเวลาลงทุน ยิ่งเราลงทุนยาวนานเท่าไหร่ แก้วก็จะสุขสว่างมากขึ้นเท่านั้น คนที่อายุน้อยและแน่วแน่ในการลงทุน ไม่ออกจากตลาดไม่ว่าในสถานการณ์อะไร จึงเป็นคนที่มีแก้วสุขสว่างอยู่ในมือหนึ่งดวงเสมอ คนส่วนใหญ่กินเงินเดือนและอายุยังไม่มากนัก หากมีการวางแผนการลงทุนที่ดี จะสามารถที่จะลงทุนจนมีเงินเพียงพอที่จะใช้ในยามเกษียณได้อย่างสบาย โดยความเสี่ยงที่จะทำไม่ได้มีน้อยมากนะคะ โดยความเสี่ยงที่จะทำไม่ได้มีน้อยมาก มาดูกันว่าทำอย่างไร แล้วเราจะบรรลุเป้าหมายอะไร สมมติว่าเราอายุ สามสิบ ปี มีงานประจำที่มั่นคง มีเงินเดือนและผลประโยชน์ตามควรแก่อัตภาพ เช่น เฉลี่ยเงินเดือนเดือนละ ห้าหมื่น บาท โอ้เยอะนะคะเนี่ย และยังไม่เคยลงทุนอะไรเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ ข้อเสนอของผมก็คือเราต้องเริ่มเก็บออมเงินและลงทุนโดยการหักออกจากเงินรายได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่ได้รับเงิน ซึ่งก็คือเดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย บาท แล้วนำเงินนั้นลงทุนในกองทุนรวมหุ้นที่อิงดัชนี เซ็ต ห้าสิบ คือลงทุนในหุ้นใหญ่ที่สุด ห้าสิบ ตัว โดยไม่มีการเลือกหุ้น เราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกเดือน ถ้าเงินเดือนเราสูงขึ้น เม็ดเงิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเราก็สูงขึ้นตามกันไป เวลาได้เงินพิเศษเช่นโบนัส เราก็ยังคงต้องหักเงิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนเพื่อเอาไปลงทุนในหุ้น การลงทุนในหุ้นทั้งหมดนั้นอาจดูว่าเสี่ยง แต่การที่ทยอยลงไปเรื่อยเป็นเวลาถึง สามสิบ ปี ความเสี่ยงจะหายไปมาก เพราะเราจะซื้อหุ้นเฉลี่ยกันไปทั้งช่วงที่หุ้นถูกและแพง โอกาสเงินออมจะเสียหายมีน้อยมาก แต่มีโอกาสสูงที่เราจะได้ผลตอบแทนแบบทบต้นปีละประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ตามสถิติที่เป็นมาในอดีต ถ้าทำแบบนี้ ผลที่จะได้รับหลังเกษียณ หกสิบ ปีคืออะไร คำตอบอย่างที่ทำให้เข้าใจง่ายที่สุดคือ เงินเพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าลงทุนในหุ้นวันนี้ จะโตขึ้นเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังหักอัตราเงินเฟ้อแล้วภายในเวลา สามสิบ ปี ดังนั้นเงินเพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุกเดือนที่ลงทุนไปวันนี้ อีก สามสิบ ปีจะกลับมาเลี้ยงเราเต็มจำนวน ถ้าลงทุนตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า ปี โอกาสเกษียณอย่างสบายจะสูง ถ้าลงทุนหลังจากอายุ สามสิบ ปีไปแล้ว เช่น เริ่มลงทุนเมื่ออายุ สี่สิบ ปี ถ้าจะให้เราสามารถใช้เงินได้เท่าเดิมหลังเกษียณ อาจต้องการเงินไว้มากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนเพื่อจะลงทุน ภาระก็จะหนักขึ้น หรือถ้ายังรักษาระดับการลงทุนที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนที่มีอายุ สี่สิบ ปี ในวันที่เกษียณเราก็มีเวลาลงทุนแค่ ยี่สิบ ปี ซึ่งก็จะทำให้เงินที่เราจะได้นั้นไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็แปลว่าในวันเกษียณ เราอาจจะต้องลดระดับความเป็นอยู่ลง และสำหรับคนที่ต้องเสียภาษีรายได้สูงนั้น การลงทุนในกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ และ เอส เอส เอฟ ในอัตราที่สูงได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นั้น ดูเหมือนว่าจะสอดคล้องกับกลยุทธ์ที่ผมกล่าวมาถึง เอ่อ ที่ผมกล่าวมาทั้งหมด แต่ยังได้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีส่วนบุคคลด้วย ดังนั้นผมคิดว่านี่คือสิ่งที่เหมาะสมและดีที่สุดที่มนุษย์เงินเดือนทุกคนควรทำนะคะ จริงๆเมื่อตอนแรกคุณป้าเม่าบอกว่าบทความนี้น่าจะประมาณ สิบ ปี ในสไลด์นี้จริงๆ ดอกเตอร์พูดถึงการลงทุนในกองทุน แอล ที เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ ค่ะ แต่ว่าเพื่อให้ทันสมัยกับเหตุการณ์ตอนนี้ในปี สองห้าหกสี่ แอล ที เอฟ นี่ยกเลิกไปแล้วนะคะ ก็มี เอส เอส เอฟ นะคะ Super Saving Fund เพิ่มขึ้น คุณป้าเม่าก็เลยนำ เอส เอส เอฟ มาแทน แอล ที เอฟ พร้อมกับ อาร์ เอ็ม เอฟ ที่มีอยู่แล้วนั่นเองค่ะ คนที่มีแก้วสุกสว่างทั้งสามดวงและใช้มัน โอกาสรวยจากการลงทุนก็จะสูงมาก คนที่มีแก้วอยู่ในมือแต่ไม่รู้จักใช้ ก็เป็นเรื่องน่าเสียดายค่ะ แก้วสามทีนี้จบบทความไปแล้วนะคะ ก็มาดูว่าแก้วสามดวงของคุณป้าเม่าเป็นอย่างไรนะคะ แก้วดวงแรกเงินลงทุนเริ่มต้นนะคะ ตอนเป็นมนุษย์เงินเดือนค่ะ คุณป้าเม่าไม่มีเงินลงทุนเริ่มต้น มีเพียงเงินที่ได้จากเงินเดือน พ่อแม่ไม่มีเงินมรดกให้ นอกจากความรู้ค่ะ แก้วดวงนี้ก็จะสุขสว่างไม่มากนักนะคะ แต่ความสุขสว่างของแก้วมีมากขึ้นจากการอดออมแล้วก็ฝากธนาคารค่ะ แก้วดวงที่สอง ผลตอบแทนที่ได้รับจากการลงทุน ความสุขสว่างของแก้วดวงนี้ของคุณป้าเม่าก็มีไม่มากนัก เนื่องจากตลอดชีวิตของการเป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะ คุณป้าเม่าก็เก็บออมในรูปแบบของการฝากประจำ ฝากในพันธบัตรรัฐบาล หุ้นกู้ สลากออมสิน แล้วก็สลากธกสค่ะ เพิ่งเริ่มศึกษาการลงทุนหลังจากลาออกจากงานตอนอายุใกล้ ห้าสิบ ปีแล้วค่ะทุกท่าน แก้วดวงสุดท้ายคือระยะเวลาลงทุน เนื่องจากเริ่มต้นการลงทุน นะในหุ้นนะตอนอายุใกล้ ห้าสิบ ก็จะมีระยะเวลาลงทุนน้อย แก้วก็จะสุกสว่างไม่มากนักนะสำหรับแก้วดวงที่สาม แต่โชคดีค่ะที่คุณป้าเม่านะคะเข้ามาศึกษาการลงทุนอย่างจริงจังนะคะถึงแม้ว่าจะอายุใกล้ ห้าสิบ นะคะก็ทำให้ผลตอบแทนที่ได้รับนะคะโตแบบก้าวกระโดดเพิ่มจากการลงทุนในรูปแบบเดิม เช่นฝากธนาคารพันธบัตรออมสิน หุ้นกู้สลากธกสอะไรต่างๆนะคะจึงทำให้แก้วดวงนี้สุขสว่างชดเชยแก้วสองดวงสองดวงแรกได้ในระดับที่ดีพอใช้ค่ะทุกท่าน แล้วก็ก็คงจะลงทุนต่อไปเพื่อทำให้แก้วดวงที่สามนี้สุขสว่างต่อไปนะคะ แล้วแก้วทั้งสามดวงของท่านเป็นอย่างไรบ้างคะ แก้วทั้งสามดวงของท่านสุขสว่างหรือไม่ แล้วก็ท่านได้ใช้ประโยชน์จากแก้วทั้งสามดวงอย่างเต็มประสิทธิภาพหรือไม่ ไม่ว่าคำตอบของท่านจะเป็นอย่างไรนะคะ การที่ท่านได้ฟังคลิปนี้จนจบถึงวินาทีนี้ การที่ท่านได้เป็น เอฟ ซี นะช่องคุณป้าเม่าเล่าเรื่องหุ้นนะคะ คุณป้าเม่าก็เชื่อเหลือเกินนะคะว่าท่านคือผู้ที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจศึกษาเรื่องการลงทุนโดยเฉพาะการลงทุนในหุ้นนะคะ แล้วก็ท่านก็ได้เริ่มต้นทำให้แก้วทั้งสามดวงที่ท่านมีอยู่สุขสว่างจากวันนี้เป็นต้นไปแล้วก็ตลอดไปค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีแก้วทั้งสามดวงสุข สว่างนะคะตลอดไปนะท่านที่ชอบวิธีการเล่าเรื่องของคุณป้าเม่านะก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ไลค์แชร์ช่องคุณป้าเม่าเล่าเรื่องหุ้นนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ